สวัสดีครับ ผมเล็ก อานนท์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โกดัง อาร์ ดี ดี สาขาบางนากับรถ Luxury ที่สุดของแบรนด์ญี่ปุ่นคันนี้ นี่เลยเป็นรถผู้บริหารนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่ากับ Lexus รุ่น RX สามห้าศูนย์ F-Sport เครื่อง V หก สามพันห้าร้อย ซีซี สามร้อย ม้า เป็นรถ SUV นะครับ ที่มีความสปอร์ตที่สุดเลยนะ ใครกำลังหารถผู้บริหาร segment นี้อยู่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดคันนี้ เพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆสำหรับรถแบบนี้นะครับ อย่างที่เนี่ยนานๆก็จะเข้ามาทีสักคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูว่าคันนี้เป็นยังไง เป็นปี สิบเก้า นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นเลยริ้วรอยแทบไม่มีเลย มันมีนิดหน่อยอะแต่ว่าแทบมองไม่เห็นเลยสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่รถหรูแล้วกันของบริษัทเดียวกับ Toyota นะ คันนี้ก็เนี่ยด้านหน้าดีไซน์ก็เป็นสีดำอ่าดำแบบ piano black เงาเงาแบบนี้ตัดด้วยสีขาวตัวรถไฟหน้าเป็น full อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยมีไฟด้านล่างด้วย เซ็นเซอร์กล้องรอบคันมีครบ ผมพูดเลยนะครับ ก็มีครบทุกอย่างที่สมควรจะมี เพราะว่าด้วยรถระดับนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กเนี่ยครับ เดิมๆของ Lexus ตัวนี้ สามห้าศูนย์ F-Sport เป็นขอบ ยี่สิบ ครับ นี่เป็นสีเทากราไฟต์ยางใส่เป็นยางดันลอปนะครับ ยางนี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ เป็นปี ยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ก็สมมติถ้าซื้อไปเนี่ยเอาไปใช้ได้อีก สอง ปีกว่าๆซีรีส์ยางอ่ะหน้ายางอยู่ที่ สองสามห้า แก้ม ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางประเภท SUV หรือเรียกง่ายๆว่าแบบนี้คือรถ SUV เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะ ความสูงก็พอดี ห้องภายในห้องโดยสารภายในเนี่ยกว้างอยู่แล้ว แล้วก็กว้างไม่พอ พาไปดูกัน ดูตั้งแต่คอนโซลก่อน เป็น soft นะครับ สีแดง soft ไม่ใช่ soft ธรรมดา เป็น soft ที่สัมผัสไปเนี่ยรู้เลยว่ามันมีความต่างด้วยราคารถด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่ง นี่ ภายในเป็นเบาะสีแดงนะครับ เวลาเราเปิดประตูสตาร์ทรถเนี่ยจะเป็น welcome seat เบาะจะถอยให้ แล้วก็มี Memory Seat ทั้งหมด สาม อันนี้ สามารถจดจำได้ทั้งหมด แล้วก็เบาะนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้ง สี่ ตัว ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยแน่นอนว่าก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน รถประมาณ ห้าถึงหก ปีเนี่ยก็ใช้ปีละประมาณ สองถึงสามหมื่น ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากกำลังดีนะครับ รถที่ใช้งานได้พอดีแบบนี้แล้วก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าเท่าไหร่ คอนโซลนะครับหรูแน่นอนเนี่ยด้วยเล็กด้วยความเป็น Lexus เนี่ยมันจะมีมีเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ pad pad มันจะอยู่ตรงนี้ มีทุกคันแล้วกันเท่าที่ผมเห็นนะ Lexus แอร์แยกซ้ายขวานะครับ เป็นปรับออโต้ก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะมีความเป็นอนาล็อกหน่อย ด้วยความที่เป็นปี สิบเก้า นะ แต่ว่าก็หรูอยู่เนาะมี navi ในตัวนะครับ แล้วก็มี wireless charge อ่า wireless charge ไม่มีเป็น USB แล้วก็มาดูตัว เล่มจดทะเบียนกัน ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สามพันห้าร้อย ซีซี สามร้อย แรงม้านะครับ เป็นเครื่อง วี หก หก สูบ ใครที่หารถ เอส ยู วี เครื่อง V เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์ดีมาก เพราะว่าได้ความเป็นเครื่อง V มันเป็นสปอร์ตด้วยนะ แถมมันนั่งสบายภายในใหญ่ แอร์เย็น เพลงเพราะไม่มีปัญหาเลย มีเป็น moonroof ด้านบนนะครับ หลังคาเป็น panoramic นะ เดี๋ยวค่อยส่องไปดูด้านบนก็ได้ ที่วางแก้วอะไรพวกนี้มีครบ มีปรับโหมดสปอร์ต eco ด้วยนะ นาฬิกามาดูอีกทีหนึ่งนาฬิกาเนี่ยมันมีความเป็นคลาสสิกนะสำหรับรุ่นนี้เห็นไหมคลาสสิกนะ จริงๆเขาจะทำเป็นดิจิตอลก็ทำได้ แต่แบบนี้มันได้ความคลาสสิก ได้ความสวยกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน สวยนะ สวยมากเลยคันนี้ ฟึบ ด้านหลัง นี่ เบาะนะครับ เป็นสีแดงทั้งหมดนะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกัน สามารถปรับตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับท้ายรถตรงประตูที่ ห้า ก็ได้นะสำหรับเบาะหลังของ Lexus คันนี้ มีแอร์แถวหลังอยู่แล้วนะครับ นี่เลยเบาะภายในก็ยังสภาพดีอยู่ใช้งานมาก็ ถือว่าใช้งาน safe safe อะใช้งานแบบดีคนใช้งานเขาเหมือน save รถด้วยนะ แล้วก็มีม่านครบเลยเนี่ยฟึบผู้บริหารปิดม่านได้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีแล้วกันสำหรับตัวม่านสำหรับรถ segment นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว ต้องเปิดด้านในใช่ไหม มันสตาร์ทรถแล้ว
ตรงกลางมันจะเป็นปุ่มใหญ่
อ๋อ นี่ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพรมกระดุมมาแบบนี้ แล้วก็ตัวเนี้ย เป็นช่องปิดของนะ ตัวนี้เป็นช่องปิดของสไลด์ออกมาได้ แล้วก็เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมสไลด์ได้ เป็นปิดสัมภาระด้านท้าย หรือว่าเราจะพับจะอะไร อันนี้มันสามารถ adapt ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่กัน ดูสิ ที่เปิดตัวนี้เป็นสีโครเมียมสวยงามจัดเลยนะผมชอบมาก ยางอะไหล่นะครับ ก็ยังไม่เคยได้ใช้ ยังไม่เคยได้ใช้ ก็มีเปลี่ยนยางปกติตามอายุการใช้งานก่อนนะครับ ก็โดยรวมถือว่าสภาพดี แล้วก็มีปรับเบาะไฟฟ้าแถวหลัง นี่ L กับ R นะครับ มีไฟครบเลยนะ แล้วก็มี Jam Protection Option ก็พูดคร่าวๆประมาณนี้เพราะว่ามันมีครบอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องอัตราการกินน้ำมันผมจะไม่พูดถึงเลยนะ ถ้าใครซื้อรถ วี หก เนี่ยมันกินอยู่แล้ว ผมจะไม่มาบอกว่า save น้ำมัน ใครอยากได้คันนี้นะครับ ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ก็โทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม เล็ก อานนท์นะครับ ก็มีอีกหลายคัน ใครอยากได้แบบไหน โทรมาแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
อ๋อโชคดีค่ะมีน้องให้กุญแจห้าคน